สวัสดีจ้าพี่น้อง มาบัดนี้ หิวแล้วหิวแล้ว เป็นราดหน้านะคะราดหน้าทะเล พิเศษ30 บาท
ไปสั่งตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยเดินไป <laughs> ได้กุ้งนะคะมีกุ้งมี หมูหมักแล้วก็มีปลาหมึกใส่เป็นคะน้า มาได้ปรุง น้ำตาลบ้านเราหมดนะคะไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ได้ อยากกินแบบเผ็ดๆ
ใส่ใจได้ก็พอ
ตัวเองจะกินอะไร วันนี้แก้มก้นป้าน้อยทำขนมจีนมาสู่กินนะคะ แต่เมื่อเช้าไม่ได้อัดคลิป ขึ้นอยากพี่น้อง
บ้องอยู่ไหนวะ
ซ่อมอยู่กับเรา ตะเกียบไงก็ตะเกียบมาก็ได้
ไม่มีตะเกียบ
มีเมื่อเช้าโดยกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ฉันเอาทิ้งแล้ว
ก็กินมาม่าอยู่
ฮะ
กินมาม่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฉันเอาทิ้งแล้ว
น้ำตาลเขาเอาไปเฮ็ดของหวานหมดเลยพี่น้อง ปรุงนะครับปรุง ชามนี้30 บาทพี่น้องเลย มานั่งฝั่งนี้เลย เฮียคือกันเหรอพี่น้อง ถอดดีป่ะ อ้าวโอ้ย อันนี้ของแก้มก้นนะคะ
อุ้ย
น้ำยาตีนไก่จริงๆนะเต็มหม้อพี่น้องแต่ว่ามื้อเช้ากินไปแล้วหมดไปแล้ว พักอยู่อีกหม่องนึง ไก่ยาของเฮาแซ่บกว่า
บ่เสียบหรอก
<laughs> ไอ้น้ำยาขนมจีนแซ่บอีหลีมื้อเช้ากินอยู่
กินผู้เดียวแสบผู้เดียวบ่แบ่งไผ
มันมีน้ำตาลตัดเลยปะ แซ่บไปกันละ ขอตีนหนึ่งอันได้ไหม
เอาเนี้ย
ไม่ได้เลยเหรอ
เอาเนี้ย
ไม่แบ่งเลยนะ
เร็ว
เอาจากไหน มาพี่น้องกินกัน เปรี้ยว ตัวเองมีน้ำตาลไหมเนี่ย
มันปรุงอันนี้บ่มีบอก
เหมือนเรียกให้ของหวานมาละ
แล้วแค่นั้นก็แค่นั้นตัวจะได้ล่ะ
เปรี้ยวไปหน่อยใส่หลายหัว ลืมมาว่ามีน้ำตาล
ใส่เบิดบอก
เข้มข้นนี่พี่น้อง มีหมูพร้อม
นี่ยังเนี่ย
สายของหวาน อากาศร้อนต้องมีน้ำแข็งใส ละลายเมื่อ ตัวละ7 บาทพี่น้อง อากาศมันร้อน มันอยากกินหยังเย็นๆ กินน้ำเบิดเป็นโอ่งเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บปะคะ คือบ่มีผัก บ่ถือมานำ มื้อเช้านี้กินผักบ่เป็นสวน <laughs> กุ้ง กุ้ง กินบ่ ขออนุญาตถ่ายทางนี้แล้วพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ มื้ออื่นก็หยุดแล้ว ช่วงนี้หมูขึ้นราคา ไก่ก็ขึ้น ตีนไก่นี่บ่ได้เปื่อยคักเด้ เปื่อยพอดีกำลังยำ กำลังได้ยำเอ็นมัน ปลาหมึก
ไม่ได้ละนี่
ปลาหมู หมูหมักนม แต่ว่าถ้าพิงมักแบบน้ำมันเข้มข้นกว่านี้หมายถึงว่าแบบมันเหนียวให้มันเหนียวกว่านี้
ซิมเบิ่ง
มันสมเด้อ เพราะว่า มันมีน้ำตาล <laughs>
สมบ่
ส้ม ใส่น้ำส้มเด้
มันบ่ข้นเนาะ
เออ
อืม เลยน้ำปลาเลย เออนั่น2 ขีด
หึ ยังก็ กินล่อพนักงานเบรก อืม
มื้อแลงไลฟ์สด
ปลาหมึก อืมกรึบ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 
มื้อแลงอาจจะมีเมนูหมูกระทะนะคะ
อืมบอกว่าคือ อีหลีบ่
อืม
อีหลีบ่
บ่มีเงินดอกเราไปก่อน
อย่ามาบอก
อยากกินหมูกระทะกิโลนึงมาไลฟ์สดนะคะ
อืม ตลอด40 บาท
อิ่มบ่
อืม
ไก่มีอยู่
อิ่มแล้ว
อิ่มคือกะ
ใส่ช้อนเก่าเลยพี่น้อง
กินน้ำแน่
เนี่ย ปาดห่อน บนใส่น้ำ
ฮะ
จืดมันมั้ง
อืม
อ่าชื่นใจปะ
มันยกต้นหนำ
อืม
เข้าไปบนเห็นนะ
ขอใส่เม็ดแมงลักกับบุญกับเฉาก๊วย สองอย่าง 7 สามอย่าง 10
10 บาทจ่ายมา
น้ำหวานเติมเอง บุฟเฟ่ต์ น้ำแข็งก็ใส่เองตาม สบายใจ อยากเพิ่มนมข้นก็3 บาท
กินค่ะ อีหยัง
ขึ้นสมอง
เป็นหยัง
ความเย็นขึ้นสมอง
โอ้ปวดแห้งว่ะ อยากซิมเบิ่งแหน่
มา ไหนพี่น้องเบิ่งนะ
อืม
ครับบ่
กล้วยกล้วยพ่อก่อย
มื้อนี้มีเมนูกล้วยบดชีนะคะ
แซ่บแห้ง
7 บาท
เตรียมเติมเกลือลงอีกมันแซ่บเนาะ
ครับบ่ มัน
อืมมันแห้ง
กะทิแก
แซ่บแห้งมันบ่ได้เสียสัก
เออ
อืม
แซ่บอยู่ถั่วละ7 บาท เหมือนทำกล้วยบดชีเมนู
อุ้ยกล้วยมันแบบหวานแซ่บพอดีแหม่อืมเมนูนี่
ของหวาน ว่า กล้วยเอามาจากบุรีรัมย์ เอามาเครือหนึ่ง
มันเละกับลิ้นเดียวข้างในมันแข็ง
ข้างในมันแน่นบ่
แบบแซ่บแห้ง อืม เลิศกล้วยบะชี่ด้วยล่ะ
แซ่บไร
แซ่บแห้ง
เสียดายเนาะมาบวชกับมาบวชวันศุกร์เนาะ
มันใส่ตู้เย็นมาได้อยู่เนาะ วันจันทร์กับบวชอีก ขันป่าเบ้าเลย
เออ
อืม แบบแซ่บอ่ะ
แต่ผัก
อืม
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ต่อกันเลยสมแรงเด้อ